สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พี่ลิลลี่จะมาเป็นตัวแทนให้กับน้องๆว่าที่นิสิตหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ในการหาเคล็ดลับ หาเทคนิคในการเตรียมตัวสัมภาษณ์ค่ะ โดยแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นอาจารย์สุดพิเศษที่พร้อมจะให้คำแนะนำและตอบคำถามกับน้องๆทุกๆ คนเลยค่ะ ขอเชิญพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเภสัชกรหญิงสุภาวดีพาเหระ คณะทำงานและอาจารย์ประจำหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ หรืออาจารย์ปุ๊กนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ปุ๊ก
สวัสดีค่ะลิลลี่
อาจารย์คะมีน้องๆหลายคนเกิดความกังวลในการเตรียมตัวสัมภาษณ์ค่ะ อาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้กับน้องๆไหมคะ
ค่ะสำหรับในการเตรียมตัวสัมภาษณ์นะคะตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยน้องๆนะคะอาจจะยังตื่นเต้นอยู่นะคะตอนนี้ต้องระงับความตื่นเต้นแล้วก็ไปดูที่ประกาศนะคะว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกค่ะเป็นเรื่องของวันเวลานะคะอันนี้จดให้แม่นเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นสถานที่ค่ะที่ในคณะเภสัชศาสตร์นี่แหละแต่เรามีหลายห้องดูให้แน่ชัดว่าน้องๆนักเรียนเนี่ยต้องไปที่ห้องไหนนะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะก็อาจจะต้องเตรียมเรื่องของเอกสารนะคะที่จะต้องเตรียมมาในวันที่ต้องสัมภาษณ์นะคะอาจจะเป็น portfolio หรืออะไรใดๆที่ในประกาศบอกไว้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนะคะสามารถที่จะใช้ชุดนักเรียนได้นะคะส่วนน้องๆนักศึกษานะคะที่เรียนมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้ชุดนักศึกษาหรือชุดสุภาพก็ได้เช่นกันนะคะ
แล้วเทคนิคในการตอบคำถามล่ะคะอาจารย์มีคำแนะนำไหมคะ
สำหรับเทคนิคนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนะคะอันดับแรกเลยนะคะเพื่อลดความตื่นเต้นเรามาให้ตรงเวลาก่อนนะคะหลังจากนั้นเมื่อเราเข้าไปในห้องสัมภาษณ์แล้วนะคะเมื่อท่านคณะกรรมการเนี่ยได้สอบถามเรามานะคะก็ให้ฟังคำถามอย่างตั้งใจนะคะแล้วก็ตอบคำตอบอย่างที่เราคิดนะคะด้วยการใช้ภาษาที่สุภาพนะคะแล้วก็ มีเหตุมีผลนะคะแล้วพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการแบบถามคำตอบคำนะคะ เวลาที่เรามีหลักฐานหรือว่าอะไรในการที่ support หรือว่าสนับสนุนคำตอบของเราเนี่ยก็จะทำให้คำตอบของเรามีน้ำหนักยิ่งขึ้นนะคะ
อย่างนี้ก็ถ้าสมมติหนูใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปด้วยเนี่ยจะช่วยให้เพิ่มคะแนนในการสัมภาษณ์ไหมคะ
ก็จะทำให้ทางคณะกรรมการเนี่ยรู้จักเราดีขึ้นค่ะว่าเราเหมาะที่จะเรียนสาขานี้หรือไม่นะคะ
แล้วอาจารย์พอจะมีแนวคำถามไหมคะที่จะเป็น guideline ให้กับน้องๆในการเตรียมตัวสัมภาษณ์
โอเคค่ะนะคะสำหรับคำถามนะคะยกตัวอย่างของคำถามเนี่ยอย่างเช่นว่ากรรมการเนี่ยอาจจะถามนักเรียนว่าเข้าใจถึงหลักสูตรนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะเนื่องจากว่าคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรของเราเนี่ยมีอยู่2หลักสูตรค่ะนะคะสำหรับระดับปริญญาตรีนะคะอันดับแรกคือเภสัชศาสตร์บัณฑิตนะคะและอันที่2คือวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ กรรมการเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถามเราค่ะว่าเราเข้าใจถูกต้องมากน้อยแค่ไหนว่าจริงๆแล้วเราสมัครเข้ามาในสาขาใด นะคะนิสิตก็ต้องตอบให้ถูกต้องนะคะสำหรับข้อนี้นะคะอันถัดไปนะคะก็จะเป็นคำถามทั่วๆไปที่จะถามเกี่ยวกับทัศนคติของเราที่มีต่อสาขานี้นะคะและนอกจากนี้แล้วเนี่ยอาจจะลองให้เราเนี่ยยกตัวอย่างของข้อดีจุดดีจุดด้อยของ ตัวเองนะคะแล้วก็ความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองเมื่อเข้ามาเรียนในสาขานี้แล้วนะคะยกตัวอย่างของคำถามของปีที่แล้วดีไหมคะ
ดีค่ะ
เนาะอย่างเช่นว่านะคะเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมค่ะนะคะตัวอย่างของคำถามนะอย่างเช่นว่าถ้านิสิตนะคะในฐานะของ ผู้ประกอบการนะคะที่เราต้องไปพัฒนาสูตรตำรับเครื่องสำอางค่ะให้กับลูกค้าของเรานะคะแล้วลูกค้าของเราเนี่ยก็อยากที่จะให้เราใส่ สารต้องห้ามนะคะที่ไม่สามารถใส่ได้ตามกฎหมายเนี่ยให้ใส่เป็นนิดนึงนะคะผลิตให้หน่อยนะคะแล้วนิสิตในฐานะของนักวิชาเครื่องสำอางเนี่ยจะมีวิธีการรับมืออย่างไรค่ะ
อาจจะเป็นการโน้มน้าวอีกฝั่งว่าไม่ควรใส่สารต้องห้าม แล้วก็ใส่สารอื่นที่มีฤทธิ์ทดแทนได้ไหมคะอาจารย์
ใช่เลยนะคะคำตอบทำนองนี้นะคะก็จะสามารถที่จะแสดงให้เห็นถึงทัศนคติของเราที่มีต่อ สาขานี้นะคะวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางนี้แล้วก็สามารถที่จะ ให้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาสามารถที่จะทำในทางที่ถูกต้องตามกฎหมายได้ด้วยนะคะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือคำแนะนำดีๆที่ได้จากอาจารย์ปุ๊กค่ะ น้องๆอย่าลืมนำคำแนะนำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองเพื่อเพิ่มความมั่นใจก่อนถึงวันสัมภาษณ์จริงนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปุ๊กมากๆเลยนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆในวันนี้ พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันนะคะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย